รู้ คุณไม่มีทางรู้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้มันประเมินค่าไม่ได้
เอ
เฮ้ยลายเซ็น
อ คุณอยากชิมไหมอ่ะ
ขอเลียนิดนึงได้ไหม
เอาใส่จานมาเลย
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขอสัมผัสตรง
ะ
ขอพอไปดูใกล้ๆ
โรมานอฟ
สวัสดีครับ
ได้ไหมครับ
โอ้เดี๋ยวนะ จะพุ่งตัวเข้ามาเลยใช่ไหม
ครับผม
ใช่
เอามา มายืนใกล้ๆมายืนใกล้ๆมามา
ขนลุกมาก
ดูใกล้ๆ
เดี๋ยวก่อนนี่คือครบคนเลยเหรอ
อืม
เฮ้ย
เอางี้คุณเป๋าค่ะนี่คืออะไรคะ
ชอบจุงเบย
อันนี้เป็นโปสเตอร์ Avengers Endgame นะครับ เป็นโปสเตอร์ที่แจกให้กับทาง วี ไอ พี ที่ได้รับเชิญไปงานฉายรอบปฐมทัศน์ที่ แอล เอ มีทำออกมาเซ็นไว้ทั้งหมด ห้าสิบ ใบ โดยนักแสดงหลักและผู้กำกับทั้งหมด สามสิบสี่ ท่าน
สามสิบสี่ชีวิต
อ๋อ
คือสามสิบสี่ชีวิตในหนึ่งใบ
คุณ
ใช่ครับ
ถูกต้องครบหมดเลย
คนลุก
เรียกว่าเป็น limited edition ด้วย
ก็หลัก เอาง่ายๆก็มีอ่าโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีคริส อีแวนก็ตามตรงเนี้ยดูง่ายๆก็แบบตรงเนี้ย
แล้ว เรื่องสุดท้ายเขาด้วยอ่ะ
อืม Endgame
เขาไม่เล่น Endgame ใช่
Endgame
ใช่
เฮ้ย
อันนี้คือห้าสิบใบที่เขาเซ็นไว้เขาตั้งใจเอาไปทำอะไรนะ
ก็แจกให้กับ วี ไอพีใช่ครับ
แจกอย่างเดียว
ไม่มีคำขายครับ
ไม่มีการขาย
มีใบการันตีด้วยนะคุณนะจาก
อืม
มีใบ certificate
Marvel Studio
จะมีใบใบการันตีที่เป็น matching hologram number นะครับ อันนี้เบอร์ สิบสี่ จาก ห้าสิบ
อุ้ยสำคัญตรงไม่ขายนี่แหละประเมินค่าไม่ได้เพราะเขาไม่มีขาย
ไอ้ไอ้ไอ้ ใช่มันประเมินค่าไม่ได้
เออ
ยิ่งใหญ่แล้วอ่ะ
อันนี้คือในประเทศไทยมีกี่ใบคะ
น่าจะมี สี่ ใบ
โอ้ย
คิดว่าอันนี้เป็นยังไงราคาน่าจะแพงไหม
เฮ้ย
มันประเมินค่าไม่ได้อ่ะ
มันเป็นของแบบที่เก็บสะสมอะถ้าถ้าถ้าออกมาประมูลนี่คือน่าจะราคาสูง
คุณมีเงินเท่าไหร่ถ้าคุณจะซื้ออันนี้
โห
มาก
พี่หมอ
เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของนะ
อืม
ถ้าไม่ร้อนเงินจริงๆไม่มีการขายแน่นอนอ่ะ
นั่นสิ
มันคือของสะสมอ่ะ
นั่นสิ ถูกเคยมีคนเอาออกมาประมูลไหมคะ
อันนี้ก็คือซื้อมาอีกทีนึงครับ
อ๋อก็ซื้อมาอีกที
อ๋อซื้อมา
นี่แหละนี่แหละอ๋อถึงเป็น
มีราคา
อืมมาถึงได้มี
ที่มาของราคา
ชัดเจนมีที่มาชัดเจน
ราคา
แล้วคือ
อันนี้
ซื้อมาเท่าไหร่นะครับตอนนี้
เอ้ ย เอ้ย
แล้วคือ Endgame เนี่ยแต่ละคนคือระดับซูเปอร์สตาร์ของโลกทั้งนั้นทุก่คนน่ะคือตัวท็อปทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช
เอาละอันนี้นะ คุณได้เห็นโปสเตอร์เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้พี่เป๋าเนี่ยอุตส่าห์แบบว่าเอาของรักของหวงออกมาให้เราได้แบบดูอย่างนี้ มีของมาแลกอีกแล้วพี่ เออแลกกับอันนี้ได้ไหมเกือบหลวมตัวแล้วอ่ะเฮ้ยเกือบหลวมตัวแล้วเว้ย
แหม พอกันพอกัน
ของพี่น้องมีอันนี้มามอบให้
ผมมีโบมาให้ครับ
วิตามินเม็ดฟูซันไลฟ์ขอมอบ gift set ดูแลสุขภาพให้กับคุณ แล้วก็ปีใหม่นี้นะคะ อย่าลืมส่งมอบสุขภาพที่ดีให้กับคนที่คุณรักด้วยค่ะ นี่เอาขอบคุณนะคะ
นะครับ